Audio Jungle. Audio Jungle.
โรงเรียนวัดสร้อยฟ้าสุวรรณโพธาประชานุกูล จัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย ด้วยรักและห่วงใย คุ้มครองป้องกันภัย สร้างโอกาสทุกช่วงวัย จับมือและไปด้วยกัน นี่คือความมุ่งมั่นในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา โรงเรียนวัดสร้อยฟ้าสุวรรณโพธาประชานุกูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตสอง ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบเก้า หมู่ ห้า ตำบลสร้อยฟ้า อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี มีพื้นที่ประมาณ เจ็ด ไร่ รับผิดชอบพื้นที่เขตบริการการศึกษา สาม หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ ห้า ตำบลสร้อยฟ้า หมู่ หนึ่ง และหมู่ สอง ตำบลชำและ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา แปด คน ผู้อำนวยการสถานศึกษาคือ นางวราพรงามชม การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สาม ปี การศึกษา พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา ก้าวหน้าด้านเทคโนโลยี มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วิสัยทัศน์ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่มีพันธกิจ เป้าหมายขับเคลื่อนตามนโยบาย จุดเน้นการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการทำงานเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียนที่ชัดเจน จัดทำกิจกรรม โครงการ เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิต และความปลอดภัยตามนโยบาย จุดเน้นอย่างชัดเจน ได้แก่ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ และโครงการ To be Number One โครงการจัดการศึกษาเด็กพิเศษร่วม โครงการส่งเสริมสุขภาพอนามัย และมีคู่มือแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น คู่มือครูระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ช่วงชั้นที่ หนึ่งถึงสอง คู่มือบริหารการจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับประถมศึกษา คู่มือการประชุมผู้ปกครองชั้นเรียนระดับประถมศึกษา คู่มือการนิเทศติดตาม ประเมินผลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับประถมศึกษา คู่มือการจัดกิจกรรมโฮมรูม เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตระดับประถมศึกษา และมีการติดตามดูแลนักเรียน และประชาสัมพันธ์ผลงานนักเรียน ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น ไลน์กลุ่มห้องเรียน เฟซบุ๊ก เพจโรงเรียนวัดสร้อยฟ้า โรงเรียนดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัญหาโดยการจัดกิจกรรม พี แอล ซี ประชุมครูบุคลากรและผู้ที่เกี่ยวข้อง และนำผลการดำเนินงานมาปรับปรุงและพัฒนาในการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนอย่างเป็นระบบ โดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลเป็นฐาน ในการเชื่อมโยงข้อมูลสารสนเทศ ทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายและรวดเร็ว มีการบริหารและดำเนินการที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยยึดหลัก ใส่ใจห่วงใย ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียนตามหลักสามปคือ ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม เปิดโอกาสให้ภาคีเครือข่าย และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เข้ามามีส่วนร่วมในการประชุมเพื่อร่วมกำหนด แนวทาง รูปแบบของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา มีแนวทาง รูปแบบการดำเนินงานตามกรอบแนวความคิด การพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหา และบริบทของสถานศึกษา โดยดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ศึกษาสภาพปัญหา ศักยภาพของสถานศึกษา และบริบทของสถานศึกษา สังคม ชุมชน นำนโยบาย กฎหมายที่เกี่ยวข้อง มาร่วมวิเคราะห์หาความสอดคล้อง และความเชื่อมโยง และกำหนดทิศทางกลยุทธ์ สอง วางระบบและแผนการดำเนินงาน โดยการทำงานเป็นทีม สาม ดำเนินงานตามแผนที่กำหนด สี่ นิเทศกำกับติดตาม และสะท้อนผลการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี มีโครงการกิจกรรมและปฏิทินปฏิบัติงานตามแผนที่ชัดเจน โครงการที่เกี่ยวข้องกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ได้แก่ โครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการสถานสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ โครงการ To be Number One โครงการจัดการศึกษาเด็กพิเศษเรียนร่วมกับเด็กปกติ โครงการส่งเสริมสุขภาพอนามัย โครงการปรับปรุงอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อม และโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ นักเรียนได้รับการพัฒนาป้องกันแก้ปัญหาและส่งต่อด้วยกิจกรรมโครงการต่างๆ คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย นักเรียนกลุ่มเสี่ยงได้รับการดูแลป้องกันทุกคน คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย นักเรียนกลุ่มมีปัญหาจำนวนหนึ่งคน ซึ่งเป็นกลุ่มนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษก็คือเด็กพิการเรียนร่วม มีการส่งต่อภายนอกให้อยู่ในความดูแลของคลินิกจิตเวชเด็ก และมีการรักษาอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษาได้แก่ ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ การทะเลาะวิวาทสามเคส เกิดจากการเล่นกันเป็นเหตุ ผู้เกี่ยวข้องห้าคน และภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและจิตใจ ภาวะทุพโภชนาการเจ็ดคน ภัยต่างๆที่เกิดกับนักเรียนคณะกรรมการร่วมกับภาคีเครือข่ายดำเนินการดูแลแก้ปัญหาได้ทุกเคส นักเรียนสามารถใช้ชีวิตอยู่ในโรงเรียนได้ตามปกติ นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาให้รู้เท่าทัน และป้องกันความไม่ปลอดภัย เสี่ยงต่อการเกิดความไม่ปลอดภัยของนักเรียนในสถานศึกษา โดยใช้การบูรณาการผ่านโครงการกิจกรรมต่างๆ จำนวน หก โครงการ หก กิจกรรม โดยคำนึงถึงการเสริมสร้างความรู้ การป้องกันตนเองให้เกิดความปลอดภัยควบคุมทุกด้าน การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนได้กำหนดแนวทางในการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการทำงานเป็นทีมประกอบไปด้วย สาม ทีม คือ ทีมนำ ได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และภาคีเครือข่าย ทีมทำ เป็นทีมที่รับผิดชอบการทำงานโดยตรง ได้แก่ ครูประจำชั้น และทีมประสาน ได้แก่ หัวหน้างานกิจการนักเรียน หัวหน้างานปกครอง ครูแนะแนว ครูอนามัย และมีการนิเทศกำกับติดตามอย่างเป็นระบบ โรงเรียนดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษาครบทั้งห้าขั้นตอน ดังนี้ ครูประจำชั้นเป็นผู้ดำเนินการศึกษาและรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียน บันทึกระเบียนสะสม ประเมินพฤติกรรมเด็ก เอส ดี คิว การสังเกตสอบถามผู้ปกครอง เพื่อน บุคคลใกล้ชิด สัมภาษณ์นักเรียน แฟ้มสะสมผลงาน ข้อมูลการ ข้อมูลจากแบบบันทึก การตรวจสุขภาพ การวัดแววความสามารถพิเศษด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ และการจัดประชุมครู ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ร่วมกำหนดเกณฑ์การคัดกรองนักเรียน โดยแบ่งการคัดกรองนักเรียนเป็นสามด้านใหญ่ๆ ได้แก่ หนึ่ง ด้านความสามารถแยกเป็นด้านการเรียน ด้านความสามารถพิเศษ สอง ด้านสุขภาพแยกเป็นด้านร่างกาย ด้านสุขภาพจิต พฤติกรรม และ สาม ด้านครอบครัวแยกเป็นด้านเศรษฐกิจ ด้านการคุ้มครองนักเรียน โดยจัดกลุ่มนักเรียนออกเป็นสี่กลุ่ม คือ กลุ่มพิเศษ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา สอง พิจารณาข้อมูลเพื่อการคัดกรอง สาม ดำเนินการคัดกรองโดยใช้โปรแกรม Excel ช่วยคัดกรอง สี่ สรุปผลการคัดกรอง ห้า รายงานผลบันทึกผลการคัดกรอง นำวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ มาใช้ในการดำเนินงาน ขับเคลื่อนการทำงานด้วย T-Smile Model การทำงานเป็นทีมสร้างรอยยิ้ม ดำเนินการตามกระบวนการบริหารจัดการที่ประยุกต์ขึ้น โดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ ประกอบไปด้วย สี่ ขั้นตอน คือ P Plan คือการวางแผนงานจากวัตถุประสงค์ และเป้าหมาย D Do คือการปฏิบัติตามขั้นตอนในแผนงานที่ได้เขียนไว้อย่างเป็นระบบ และมีความต่อเนื่อง C คือ Check คือการตรวจสอบผลการดำเนินงานในแต่ละขั้นตอนของแผนงาน A คือ Action คือการปรับปรุงแก้ไขส่วนที่มีปัญหา หรือยอมรับแนวทางการปฏิบัติตามแผนงานที่ได้ผลสำเร็จ เพื่อนำไปใช้ในงานครั้งต่อไป วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice หรือนวัตกรรม โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ห่างไกลยาเสพติด ผลผลิตสร้างรายได้ เน้นการฝึกนักเรียนให้มีทักษะในการทำโครงงานอาชีพ ฝึกปฏิบัติหลายๆ ครั้งจนเกิดความชำนาญตามขั้นตอนและกระบวนการในการทำงาน ด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ โรงเรียนมีวิธีการรู้จักนักเรียนและวิเคราะห์สถานการณ์ที่อาจเกิดความไม่ปลอดภัยต่อนักเรียน ครูประจำชั้นดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยใช้วิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์เพื่อจัดกลุ่มประชุมคณะกรรมการวางแผนการดำเนินงานตามระบบต่อไป การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ซึ่งในการทำงานครูหนึ่งคนจะมีนักเรียนที่อยู่ในความดูแลประมาณ ห้าถึงสิบ คน ทำให้มีการดูแลได้อย่างทั่วถึง โดยที่ครูประจำชั้นจะรู้จักนักเรียนจากการเยี่ยมบ้าน การสัมภาษณ์ในชั้นเรียน คาบเรียน โฮมรูม หรือเวลาพักตามความเหมาะสม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนมีวิธีการแนวทางการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อส่งเสริมสนับสนุน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน อาศัยการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย โดยจัดประชุมเพื่อวางแผนการส่งเสริมสนับสนุนป้องกัน ช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียน รวมถึงสร้างความร่วมมือ ข้อเสนอแนะให้คำปรึกษา อำนวยความสะดวกในการประสานงาน ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ เป็นแหล่งเรียนรู้ มีการสร้างช่องทางในการติดต่อ ประสานงาน ประชาสัมพันธ์ข่าวสารของโรงเรียน หรือแจ้งข้อมูลที่รวดเร็วโดยใช้เทคโนโลยีการสร้างกลุ่ม ไลน์ เพจ เฟซบุ๊ก โทรศัพท์ มีการสะท้อนข้อมูลและเสนอวางแผนการส่งเสริมสนับสนุนป้องกัน ช่วยเหลือคุ้มครองนักเรียน จัดทำข้อมูลภาคีเครือข่ายอย่างเป็นระบบ ทำให้โรงเรียนได้แนวทางในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน สามารถดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การส่งเสริมสนับสนุนนิเทศติดตามและประเมินผลการดำเนินงานส่งผลต่อประสิทธิภาพ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ได้รับการพัฒนาความรู้ความเข้าใจเรื่องระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างความปลอดภัย พัฒนาทักษะชีวิต การคุ้มครองนักเรียน ด้วยวิธีที่หลากหลายอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ เข้าร่วมการประชุม อบรม พัฒนาความรู้ความเข้าใจ เรื่องระบบดูแลช่วยเหลือ และการเสริมสร้างทักษะชีวิต และความปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง และสม่ำเสมอ ครูเข้ารับการอบรมหลักสูตรการสอนเพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตในระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน และนำความรู้ที่ได้มาใช้ในการบูรณาการจัดการเรียนการสอนในแต่ละกลุ่มสาระ และให้คำปรึกษาแก่นักเรียน ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา นักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหามีจำนวนลดลง เมื่อบริหารจัดการตามกระบวนการ ผลปลายปีสอดคล้องกับเป้าหมายของโรงเรียน นักเรียนกลุ่มเสี่ยงได้รับการดูแลช่วยเหลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักเรียนจบการศึกษาตามหลักสูตรทุกคน สถานศึกษาได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติ ในด้านการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างความปลอดภัย การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนได้แก่ รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่หนึ่ง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกียรติบัตรได้รับการรับรองคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพสระดับสามดาว ตามกิจกรรม โรงเรียนดีต้องมีที่ยืน โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท ระดับเขตตรวจราชการที่สาม เกียรติบัตรผลการประเมินองค์กรประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับส่งเสริม ตามโครงการส่งเสริมชุมชนองค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ภายใต้แผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
Audio Jungle. Audio Jungle.